อากกับสวัสดี เอฟ ซี พี่ปานะอาสุขุสุขคนนะครับผมพ่อพ่อแม่ทั้งหลายที่ติดตามช่องสูตรลับนำโชคนะครับเออเนาะก็ อืม มื้อนี้ก็มาทักทายโดยภาษาอีสานบ้านเฮาก่อนหมู่เลยนะครับ <laughs> เออ <laughs> ต้อง อ่ะมาดู อี พี ที่สิบนะครับหลังจาก เอ่อเมื่อเช้าผมสรุปล่างให้ไปนะแต่ไม่ได้ลง อี พี นะชุดสรุปล่างใคร ชอบหรือเปล่านะไม่รู้ว่าถูกใจหลายๆคนหรือเปล่านะครับสำหรับ สรุปล่างเด่นเจ็ดฟันเจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดสามสามเจ็ดเนี่ย ผมชอบมากเลย <laughs> อันนี้นะก็ชุดสรุปล่างนะถึงชอบก็จัดได้นะถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ เออไม่มีการบังคับเนาะ <laughs> มันก็แล้วแต่มุมมองนะฮะบางคนก็ชอบอีกตัวหนึ่งเพราะว่านะหลายคนมันก็ต้อง ไม่มีใครคิดเหมือนกันนะครับแต่สำหรับแนวทางของแอดคือ ตัวนี้ของแอดได้มาตั้งแต่แรกแล้ว นะครับก็ชอบด้วยแต่พอมัน ใกล้ถึงวันยิ่งมั่นใจนะว่า ยิ่งมั่นใจว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละตัวแรกตัวเดียวเลยนะครับคือ ดังยังไงก็ต้องมา <laughs> เออนะก่อนหน้านั้นมันมันมั่นใจมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ แล้วพอ มันใกล้วันนะเดี๋ยวก็รอเทียบกับลาวพัฒนาอีกทีหนึ่งนะลาวพัฒนาถ้ามีอะไรที่มันสะกิดผมเนี่ยอย่าง รอบที่แล้วมันสะกิดบนผมเก้าสองสองเก้าผมยิ่งมั่นใจเลยช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ย นะแต่พลาดล่างนะแต่รอบนี้ผมมองมองว่าคือสูตรมันไม่ ล่างรอบนี้นะสูตรมันไม่ มันไม่เหมือนรอบที่แล้วรอบที่แล้วผมบอกอยู่ว่าบางสูตรมันขัดแย้งกันนะ ก็เลย ผิดพลาดไป อืม ผิดพลาดไปแต่รอบนี้สูตรมัน มาทางเดียวกันด้วยอย่างชนเจ็ดกับเก้าเนี่ยตัวเนี้ยหลุดแค่ครั้งเดียว ที่มันชนนะครับรอบนั้นหลุดครั้งเดียวชนที่ไรมาทุกทีสูตรชนนะเลขเด่นสี่ตัวเนี่ยไม่มีสี่ตัวนี้ไม่ถูกล่างแน่นอนนะครับลอตเตอรี่ล่าง ไม่มีในสี่ตัวนี้นะครับผมถึงมั่นใจว่าสี่ในสี่ตัวนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัวที่จะมานะครับสาม สี่ เจ็ด เก้าเป็นสูตรที่ผมใช้ ประกอบการพิจารณาแล้วมันพอมันไปชนกับ เลขเด่นตัวอื่นๆแล้วมองแล้วดูเป็นไปได้มากนะครับเม็ดเดียวชุดนี้เลยนะครับสำหรับล่างทีนี้มาดู ส่วนบนผมขออีกขอเวลา อีกสักวันอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่านะเราดูก่อนนะมัน อันนี้ก็เพิ่งจะเป็นที่สิบนะแต่ผมสรุปล่างให้ก่อนเพราะรู้สึกว่ามัน เลขมันกลัวบางคนหาลอตเตอรี่ไม่ได้แล้วนะครับก็เลย ต้องรีบลงให้นะครับอืมลงให้เร็ว เป็นอั่งเปาด้วยนะครับเป็นอั่งเปาตรุษจีนด้วยนะครับก็เลยฝาก ล่างชุดนี้ไว้ให้พิจารณาก็แล้วกันมีโอกาสมามากเลยนะครับคือ ยิ่งใกล้วันผมยิ่งมั่นใจนะครับ กลับตัวด้วยก็ได้นะก็ต้องกลับตัวด้วยอยู่แล้วนะครับบางทีมันไม่มาตามหลักนะครับคิดว่ามาหลักนี้แน่ๆ งวดที่แล้วผมก็มั่นใจเก้าสองแน่ๆมาสองเก้า แต่ชุดฟันมันมาตัวกลับ นะครับไอ้รอบนี้มันมาดูสถิติวันจันทร์นะเพราะว่าออกตรงกับวันจันทร์ที่สิบหกนะครับเป็น อี พี ที่สิบนะของงวดนี้มาดูสถิติวันจันทร์เออ สถิติวันจันทร์มันมีอะไร บ่งบอกอะไรไหม มันมีนะครับ คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะมาล่างตลอดเลย มันจะไม่หลุดจากล่างทำไมผมถึงมั่นใจไอ้เจ็ดสามเนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึง ทำไมผมถึงมั่นใจเจ็ดสามมาดูสถิติล่างเขา นะครับ ล่างเขา มันจะต้องติดตัวนี้ครับ ติดล่างนะ ก็คือ ตรงไหนดี อ่ะเอาปากกาตัวนี้แหละ ติดล่างนะครับ สอง สามหก เก้าเลขสี่ตัวนี้จะต้องติดล่าง นะครับเนี่ยสี่ตัวนี้ผมจะลงตรงนี้ให้ก่อนเลย สองสามหกเก้า สอง สามหกเก้า เลขสี่ตัวนี้จะเป็นตัวยืนสำหรับล่างนะครับนี่ นะ สอง สามหกเก้า นี่ อ่ะสอง สามหกเก้านะครับ เนี่ย อ่ะมาดูงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกเจ็ดอันนี้คือออกตรงกับวันจันทร์นะครับสี่สามสี่ห้าศูนย์สามล่างออกแปดเก้ามีไหม นะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะผมจะผมไปเน้นที่อะไรวะผมไปเน้นที่หกกับ ไม่แน่ใจอ่ะมันผมเคยทำอีกสูตรหนึ่งแต่รอบนี้ผมมองดูแล้วมันเป็นตัวนี้ครับสองสามหกเก้าจะต้องมาล่างมันมาอะไรแปดเก้า นี่ไง แปดเก้า ดูสามขึ้นบนด้วยอ่า ไปกันต่อนะครับวันที่สิบหกเดือนเก้าปีหกเจ็ดตรงกับวันจันทร์นะครับ ล่างออกอะไรสามเจ็ด มีอะไรนี่นี่นี่สามเจ็ดวันนี้ผมฟันอยู่นะ <laughs> สามเจ็ดนี่แล้วมีอะไรหกสองบนเนี่ยเห็นไหมชุดนี้อันนี้สามขึ้นบนอันนี้สามอันนี้ผมดูล่างอย่างเดียวนะ อ่ะงวดถัดไปนะครับ วันที่สิบหกเดือนสิบสองหกเจ็ดตรงกับวันจันทร์ออกแปดหกสามหกสามนี่ขึ้นบนอีกแล้วสองหนึ่งเห็นไหม ล่างจะต้องมีสี่ตัวนี้นะครับข้างบนนี่หกสามเลยนะอันนี้หกสองหกสามอุ้ยเอามาจับวินเนี่ย อ่ามาดูงวดนี้ครับ คือบนล่างมันจะต้องมีเลขเนี้ย นะแต่ผมเน้นล่างบนล่างมันจะต้องมีสองสามหกเก้า เออก็คือเป็นตัว ตัวที่น่ามองนะครับเนี่ย สองสามหกเก้า สองสามหกเก้า อันนี้ล่ะ สองสามหกเก้า อ่าล่างออกอะไรครับศูนย์หกเนี่ยวันที่สิบหกเดือนหกปีหกแปดนะครับปีนี้ ศูนย์หก ข้างบนออกอะไรเก้าสอง สามเก้าสองอุ้ยตรงนี้เลยจับวินเลย นะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับ นี่ล่างออกอะไรสามหนึ่งมีสามไหมมีสามหนึ่งครับ ข้างบนห้าหกโอ้ยมีหกติดอ่ะนี่สามห้าหกมีหกติด อ่ะรอบนี้ล่ะสองนี่ สองสามห้าหกอันนี้วันที่หนึ่งเดือนสิบสองหกแปดนะครับ ล่างออกสองสองมีไหมสองสามหกเก้าไม่หลุดเลยนะครับสองสามหกเก้า อันนี้เก้าสามสองหกสามสองเออวินวนกันอยู่ตรงนี้แหละนะครับเลขเขา ล่างจะต้องต้องติดสองสามหกเก้าส่วนบนสองห้าสองอุ้ยมันมีสอง เห็นไหมมันมีสองอยู่อ่ะวันนี้จะมีสองสามหกเก้าบนหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะสองสามหกเก้าบนนะ สองสามหกเก้า นะครับ จะต้องมีบนหรือเปล่าเออว่ะ <laughs> เออว่ะ <laughs> เกิดมาสองสามเลยนะ นี่ไงสองสามหกเก้าเพราะฉะนั้นทำไมผมถึงมั่นใจ ล่างสามเจ็ดผมถึงไม่มั่นใจเจ็ดสี่ อ่ะอันนี้คือเหตุผลที่ผมมั่นใจว่าเจ็ดสาม เพราะว่าจากสถิติแล้วล่างเขาจะติดที่สองสามหกเก้า สองสามหกเก้า สองสามหกเก้ามีสองหนึ่ง สองสามหกเก้าอันนี้สามเจ็ดมันเคยออกอะไรไหมเนี่ยสามเจ็ดมีสองหนึ่ง นี่ นะครับอันนี้ศูนย์หกอ่ามีหกนะครับสามหนึ่งอ่านี่สาม สองสองล่าสุดมันออกเบิ้ลนะครับสองสองแล้วก็บนสอง สองห้าสองแล้วก็ล่างสองสอง นี่ นะสองสองอ่ะงวดนี้มันจะมีสองสาม นะครับเพราะฉะนั้นล่างนะครับ วันที่ สิบหกกุมภานะครับ สิบหกกุมภาวันจันทร์นะครับสิบหกกุมภา หกเก้านะครับ เน้นล่าง นะครับล่างอันนี้คือไม่รู้ว่า เน้นล่างอย่างเดียวอ่ะ ติดล่าง เลขติดล่างนะครับ จากวันจันทร์นะ สอง สาม หก เก้ารอดูนะ ว่า มันจะมาตามที่ผมวิเคราะห์ไว้หรือเปล่านะครับ นะมันจะมาตามนี้ไหม เออมันจะมาเหมือนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไหมสถิติวันอาทิตย์ดีมากเลย สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ สอง สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ สาม เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ หก นี่แหละไม่ได้เขียนกลับนะก็ ไม่รู้ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ หรือ หก เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ เนี่ยเนี่ย นะแล้วสูตรผมมันได้เห็นไหมมันมีสองอยู่มันไม่มีสี่เลยนะแต่เด่นผมสาม สี่ เจ็ด เก้าเห็นไหมสาม สี่ เจ็ด เก้านี่เลขไม่หลุดนะครับสำหรับล่างนะ สาม สี่ เจ็ด เก้า สี่ตัวนะครับแล้วก็ชนที่เจ็ดกับเก้าเพราะฉะนั้นเจ็ดถ้าจะมาได้ก็คือ เจ็ด สาม สาม เจ็ดที่ผม วิเคราะห์ไปนะครับเจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด สองมัน เจ็ด สองมัน เอ่อสถิติเดือนกุมภาหรือเปล่า เดือนกุมภามันเด่นที่สาม สี่บนล่างอะนะมันก็ต้องเป็นเจ็ด สามเม็ดเดียวผมถึงไม่ฟันเจ็ด สี่ไงจากสูตรนี้ด้วยนั่นแหละ เลขติดล่างมันไม่มีสี่นะสอง สาม หก เก้าถ้าเดิน นะครับมันก็ต้องเป็นเจ็ด สามเม็ดเดียวนั่นแหละที่เด่นที่สุด นะจากสถิติกุมภาแล้วก็ วันจันทร์เทียบอีกทีหนึ่งนะครับ สถิติกุมภาคือได้สามกับสี่บนล่าง ส่วนเลขติดล่างสอง สาม หก เก้าไม่มีสี่เห็นไหม โอเคไหมถ้าชอบก็นี่แหละ อย่างที่ผมฟันเลยเม็ดเดียวนี่อังเปาแตกเนี่ยเจ็ด สาม สาม เจ็ดเม็ดเดียว ตามนี้เลยนะครับล่างเนาะ เนี่ยจากสูตรนี้ด้วย อ่ะแคปไว้ อันนี้คือ ไม่มีสูตรอะไรเลยก็คือต้องมีติดสอง สาม หก เก้าล่าง ส่วนวิ่งตัวเดียวสูตรนี้มัน สองงวดแรกที่มันเดินอ่ะมันมาที่ ล่างนะ เออก่อนหน้านี้มันมาล่างนะก่อนหน้านี้มันได้แปดมันมาที่แปด เก้าแต่งวดนี้เนี่ยสูตรวิ่งตัวเดียวสูตรนี้ ช่วงหลังมันเดินที่บนอ่ะลองดูว่ามันได้เลขอะไร ผมใช้ตรงเนี้ย ว่าหนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด หลักแสนบวกดักหมื่นเนี่ย สองตัวเนี่ยสี่บวกสามได้เจ็ดนะครับมันจะได้เลขเจ็ด เลขเจ็ดเพราะฉะนั้นจะวิ่งตัวเดียวเลขเจ็ด คือจัดได้เลยบนล่างนะครับ เจ็ดอ่ะมาดู อ่ะเอาเจ็ดประกบนี่ได้เลยเจ็ด สาม <laughs> เออเจ็ด สามอ่ะถัดไปนะครับหาวิ่งตัวเดียวไม่รู้จะมาบนหรือล่าง อ่าสิบหก เก้า หก เจ็ดนะครับออกหก ศูนย์ แปด หก หก สองหลักแสนกับหลักหมื่นบวกกันได้หกนะครับ ตัวเดียวคือเลขหกนะครับเลขหกจะต้องติดบนล่างนะครับ ได้เลขหก นี่ นะครับได้เลขหกถ้าประกบคู่หก สอง หก สาม หก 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 เก้า อุ้ยข้างบนนะครับงวดถัดไปนะออกตรงวันจันทร์สิบหกเดือนสิบสอง หก เจ็ดนะครับ ออกหก สามเลยนะครับนี่ หก สามบนเลยนะ นี่ประกบจากนี่เลยนะครับ เออ ประกบกับหกสองสามหกเก้าอันนี้ก็เจ็ดสามอันนี้หกสามเลยนะบน อ่ามาดูไปกันต่อนะครับหาวิ่งตัวเดียว นี่มาบนแล้วนะมาบนแล้วนะสี่หนึ่งสองสามสี่อ่าลองดูสีงวดหลังเป็นไง หาออกศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกสามข้างล่างสองหนึ่งหาหาวิ่งตัวเดียวงวดถัดไปที่จะออกตรงวันจันทร์นะครับหลักแสนคือศูนย์หลักหมื่นคือเก้า ศูนย์บวกเก้าได้อะไรบวกซอยคอยเนี่ยเด้ออีพอยเมีย ศูนย์บวกเก้าได้เก้ามันบ่ถือมันบ่บ่ตอบแน่เลย <laughs> ศูนย์บวกเก้าได้เก้านะครับผม เก้านะครับ อ่ะมาดูซิเก้าจะมาที่ล่างหรือบนนะครับงวดถัดไปนะครับ นี่ตรงกับวันจันทร์สิบหกเดือนหกปีหกแปดนะครับปีนี้นั่นแหละห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสอง ข้างล่างศูนย์หก เก้าสองนี่นี่สามเก้าสอง เก้ามาแล้วนะครับเก้าเนี่ยวิ่งตัวเดียวออกมาบนอีกแล้วครับ เก้าสองจะประกบคู่มาเลยเก้าสองเก้าสามเก้าหกเก้าเก้าเออว่ะ สวยงามนะครับเนี่ย อ่ะทีนี้งวดนี้ล่ะงวดนี้ล่ะครับ งวดนี้ลองดูซิ นี่ห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสองศูนย์หกอ่า เก้า ถัดไปล่ะ นี่ ห้าบวกศูนย์เนาะแสนคือห้า บวกหลักหมื่นคือเลขศูนย์ห้าบวกศูนย์ได้ห้าตัวเดียวนะครับห้าตัวเดียวจะมาบนหรือล่าง ห้าครับ นะครับ อ่ะงวดถัดไปนะครับ สามตัวบนนะครับออกตรงวันจันทร์หนึ่งเก้าปีหกแปดห้าศูนย์หกสามห้าหกมาอีกแล้วครับ ห้าบนอีกแล้วครับ จับประกบคู่เข้าห้าหกเลยเฮ้ยหรือว่าสูตรนี้มันจะเดินแบบนี้นี่ เออว่ะได้ตัวเดียวเราไปจับกับสองสามหกเก้าได้ไหม นะครับนี่เข้าห้าหกได้เลยนะครับเนี่ยสามห้าหกอยู่ตรงนี้เก้าสองสามอยู่ตรงนี้ อันนี้หกสามไม่มีแปดอันนี้เจ็ด เจ็ดสามนะครับลงล่างนะครับตรงนี้หกสองเนี่ยเลขแค่นี้วินเอา ห้าตัวเนี่ย อ่ะไปดูกันต่อนะครับสำหรับงวดนี้ งวดถัดไปนะครับ อ่า ห้าศูนย์หกสามห้าหกอ่าหางวดที่จะออกวันจันทร์งวดถัดไปนะครับ หลักแสนคือห้าหลักหมื่นคือศูนย์ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าอีกแล้วนะครับ ตัวเดียวคือได้เลขห้านะครับ เลขห้านะมาดูซิงวดถัดไป ออกอะไรครับสี่หกหนึ่งสองห้าสองวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีหกแปดนะครับก็เพิ่งจะออกไปสดๆร้อนๆนะครับสองห้าสอง สองสองวันนี้ใครจำได้บ้าง ห้ามาบนอีกแล้วครับทานสี่งวดติด ถ้าจับคู่กับห้าสองห้าสามห้าหกห้าเก้ามาไหม มาห้าสองเออวะ นี่ไงมาห้าสองเลยนะครับ ห้าสองอันนี้ห้าหก อันนี้เก้าสองตรงๆอันนี้หกสามตรงๆหุ้ยมาตรงๆบน อันนี้เจ็ดเจ็ดสามอะไรเนี่ยเข้าตัวกลับนะล่างเนี่ยงวดงวดนี้เข้าเจ็ดสามโอ้ยอันนี้ห้าสองเลยเอางวดนี้ล่ะมันได้อะไร สูตรนี้ได้อะไรนะห้ามกระพริบตา อืมอย่าหลับตาเลยอีพอยเมีย <laughs> มาเบิ่งเคยก่อนเดี๋ยวมันสิบ่เห็นเดี๋ยวจะเดี๋ยวมันสิคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับมันสิคุยกับเขาบ่รู้เรื่องว่าวิ่งตัวเดียวงวดนี้มันได้อะไรจากสูตรวันจันทร์นะครับสูตรนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากเลยขอให้มาเนอะภูมิใจนำเสนอป่านว่าหนัง <laughs> สี่หกหนึ่งสองห้าสองสองสองสี่บวกหกได้เท่าไหร่ ได้ศูนย์ครับ นะได้สิบก็คือศูนย์งวดนี้วิ่งตัวเดียวนะครับ คือเลขศูนย์มันจะมาไหม ศูนย์อะไร มันจะจับคู่เข้าเหมือนงวดนี้ไหมศูนย์สองตรงๆศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า หรือมันจะมาอย่างนี้ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกไม่รู้ศูนย์จะมาบนหรือล่างนะครับ วิ่งตัวเดียวนะครับ จากสถิติวันจันทร์นะครับ ชอบไหม วิ่งตัวเดียวนะครับบนล่างนะ ได้เลข ศูนย์จัดเลยนะครับศูนย์แล้วสาม เอ่อแล้วล่างผมเรามีศูนย์ไหมไม่มีนะเพราะฉะนั้นศูนย์มันจะขึ้นบนใช่ไหม เนี่ยจะเน้นบนดีไหมวิ่งตัวเดียวมันได้ศูนย์ มันจะเป็นศูนย์สองไหมเนี่ย ศูนย์สามไหมเนี่ย นะ ศูนย์สองไหมศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าไหมจากสถิติการจับคู่มันมาจริงนะเนี่ยมันเดินบนล่างนะเจ็ดสามสามเจ็ดอันนี้ลงล่างนะตอนแรกมันมาล่างนะ แล้วก่อนหน้านั้นน่ะก่อนหน้านั้นมันได้แปดแปดประกบคู่กับเก้าเข้าเลยนะเข้าล่างเลยนะไปไล่ดูนะไปลองทำดูนะวิ่งตัวเดียวก่อนหน้านี้มันได้แปด แปดจับคู่กับเก้าเข้าแปดเก้าตรงๆล่างตรงนี้แล้วงวดนี้ เจ็ด เจ็ดเข้าตัวกลับ จับเจ็ดสามปุ๊บมันเข้าตัวกลับ เอาวิ่งตัวเดียวบนล่างเอาไปเลยเลขเนี่ยตัวเนี้ย นะน่ามองมากเจ็ดสามเนี่ยเลขห้าตัววินเนี่ยจับคู่เข้าเลยนะครับแต่งวดนี้หกสองเนี่ยเข้าสามตัวเลยนะหกหกสอง เนี่ยเลขห้าตัวนะจับตามองมากเจ็ดสามสามเจ็ด แล้วงวดนี้หกเอาหกไปประกบกับสองสามหกเก้ามาที่หกสาม ตรงตรงบนเลยนะ เออนี่นี่อุ้ยสูตรนี้ผมสุดยอดมาก นะสูตรนี้ผมสุดยอดมากวันจันทร์เนี่ยผมไล่ดูแล้วผมได้วิ่งตัวเดียวคือทำไมมันเดินมาแบบตรงๆอย่างเงี้ยเก้าสองเนี่ยเอาสามมาใส่เป็นสามตัวเลย นะจับคู่กับเก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเก้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า เออว่ะสวยงามว่ะ เนี่ยเข้าห้าหกตรงๆเลยนะ เข้าห้าหกตรงๆเลยเอาจับเนี่ย เนี่ยสามมาประกบอีก อันนี้ห้าสองห้าสามห้าหกห้าเก้าเข้าห้าสองตรงๆเลยมีสามตัวก็อยู่ในนี้หมด เอางวดนี้ศูนย์ตัวเดียวเนี่ยมันจะมามันจะขึ้นบนอีกไหมเพราะว่าสถิติมัน มันเดิน สี่งวดติดบนนะหกเก้าห้า ห้างวดเนี้ยฟันวิ่งตัวเดียวศูนย์นะเน้นบนเป็นหลัก ตัวเดียวเลยนะมันก็จะไปชนกับสูตร นี่เลยนะมันจะเป็นศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าไหม อุ้ยผมก็อืมตอนแรกผมฟันอีกตัวหนึ่งไว้ หรือมันจะเป็นยังไง นะจากสถิติเนี่ย แต่เด่นสองตัวมันได้ห้ากับเจ็ดอ่ะมันมันค่อนข้างที่จะขัดกับตรงเนี้ย หรือหรือสองสามหกเก้ามันจะประกบไม่เข้าอ่ะแต่ถ้าเข้ามันมีโอกาสอยู่นะ นะศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าวิ่งตัวเดียวตัวนี้น่าจะขึ้นบนนะครับ อ่ะมาดูมาดูสิบหน่วยบน ศูนย์เนี่ยศูนย์หนึ่งสองสามมีศูนย์ไหม มีนะเออศูนย์กับสอง แล้ววิ่งบนสองตัวผมได้อะไรศูนย์กับสองเนี่ยแล้วสองติดดับด้วยรอบนี้ ดับเอาอยู่ป่ะผมก็ยังจะจับไหมหรือยังไงเนี่ยศูนย์เนี่ยเนี่ยให้ชนอีกแล้วนะ ใครมั่นใจเหมือนผมไหม <laughs> เนี่ยศูนย์เนี่ย อ่าชนบนสแบงกับเซเลเตเนี่ยศูนย์สองสามสี่นะครับศูนย์สองสามสี่เออ อุ้ยอุ้ยมันลน อ่ะก็ลองดูนะว่ามันจะมาไหม วิ่งตัวเดียวเนี่ย จากสถิติวันจันทร์เนี่ยศูนย์ฟันศูนย์เลยผมว่าเน้นบนขึ้นบนได้เลยนะครับไม่น่าลงล่างล่างมัน ล่างผมไม่มีศูนย์เด่นเลยนะครับก็ลองดูนะถ้าคิดว่าสามเจ็ดตัวที่ผมฟันล่างเดี๋ยวศูนย์ขึ้นบนมันก็วินวินนะครับ เข้าทั้งนี่เลยอันนี้สองสามหกเก้าไปติดที่บนอยู่แล้วนี่ศูนย์เนี่ย ถ้าศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าถ้าใครชื่นชอบเนี่ยลองจัดไปก่อนก็ได้ นะครับมีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมก็ไม่แน่นะครับ นะลองเอาศูนย์ไปวิน ถ้าวิ่งตัวเดียวผมว่าเป็นเลขศูนย์เนี่ยเออลองผมสรุปพรุ่งนี้ก็แล้วกัน นะถ้าใครยังไม่คิดเอ่อยังคิดไม่ได้ว่าจะเอาศูนย์อะไร นะรอพรุ่งนี้ ได้ครับ จะพยายามทำพรุ่งนี้ให้พรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดเองนะ <laughs> โอเคนะจากวิ่งตัวเดียวสูตรสุดยอดสูตรนี้ ลองดูครับถ้าคิดว่าศูนย์มา พิมพ์คำว่าศูนย์ มาบน โชคดีครับ